สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง
ในตอนก่อนคือ ตอนที่หนึ่งนั้น พระผู้มีพระภาคก่อนที่จะเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านของแคว้นมัลละ ณอนุปิยานิคม พระองค์ได้เข้าไปหาปริพาชกมีนามว่า
ภัคควะ
ปริพาชกท่านนี้ก็ต้อนรับพระองค์เป็นอย่างดี เชื้อเชิญให้นั่งอาสนะที่จัดถวายด้วยความเคารพ ต่อมาก็ได้ถามเรื่องราวของสุนัขตะ ซึ่งเป็นโอรสเจ้าลิจฉวีที่ได้ออกจากพระธรรมวินัยโดยไม่ใยดีต่อสิ่งที่เลิศที่สุดนั้น ในตอนที่สองนี้จะเป็นการสนทนากันต่อเนื่องเกี่ยวกับการกระทำของสุนัขตะ โดยที่พระองค์บอกสอนพร่ำสอนแล้ว แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้ดูให้เห็นกันจะจะ แล้วก็ยังไม่ทราบชัดถึงปาฏิหาริย์นั้น และพระธรรมที่ทั้งได้บอกสอนพร่ำสอน และได้ติเตียนด้วยความห่วงใยไปแล้ว แต่สุนัขตะก็ยังพอใจที่จะออกจากพระธรรมและพระวินัยนี้ไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ดูก่อนภัคควะ สมัยหนึ่ง เราอยู่ที่นิคมแห่งชาวทูลูชื่ออุตรกาในทูลู ชนบทครั้งนั้น เป็นเวลาเช้า เรานุ่งแล้วถือบาตรและจีวร มีโอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนักขัตตะ เป็นปัจฉาสมณะ เข้าไปบิณฑบาตที่อุตรกานิคม สมัยนั้นมีอเจลกะคนหนึ่งชื่อโกรักขัตติยะ ประพฤติอย่างสุนัข เดินด้วยข้อศอกและเข่า กินอาหารที่กองบนพื้นด้วยปาก ดูก่อนภัคควะ โอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนักขัตตะได้เห็นแล้วจึงคิดว่าเขาเป็นสมณะอรหันต์ที่ดีผู้หนึ่ง ครั้งนั้นเราได้ทราบความคิดในใจของโอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนักขัตตะด้วยใจแล้ว จึงกล่าวกะเขาว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษ แม้คนเช่นเธอก็ยังจักปฏิญาณตนว่าเป็นสักยบุตรอยู่หรือ หืม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ไฉนพระผู้มีพระภาคจึงตรัสกะข้าพระองค์อย่างนี้ว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษ แม้คนเช่นเธอก็ยังจักปฏิญาณตนว่าเป็นสักยบุตรอยู่หรือ ดูก่อนสุนักขัตตะ เธอได้เห็นโกรขัตติยะอเจลกะคนนี้ ซึ่งประพฤติอย่างสุนัข เดินด้วยข้อศอกและเข่า กินอาหารที่กองบนพื้นด้วยปาก แล้วเธอจึงได้คิดต่อไปว่า เขาเป็นสมณะอรหันต์ที่ดีผู้หนึ่งมิใช่หรือ หืม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็เมื่อเป็นเช่นนี้ พระผู้มีพระภาคยังทรงหวงพระอรหันต์อยู่หรือ ดูก่อนโมฆะบุรุษ เรามิได้หวงพระอรหันต์ แต่ว่าเธอได้เกิดทิฏฐิลามกขึ้น เธอจงละมันเสีย ทิฏฐิลามกนั้นอย่าได้มีแก่เธอ เพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล และเพื่อทุกข์ตลอดกาลนาน อันหนึ่ง เธอย่อมเข้าใจโกรักขัตติยะอเจลกะว่าเป็นสมณะอรหันต์ที่ดีผู้หนึ่ง อีกเจ็ดวันเขาจักตายด้วยโรคอลาสกะ ครั้นแล้วจักบังเกิดในเหล่าอสูรชื่อกาลกันชิกา ซึ่งเลวกว่าอสุรกายทั้งปวง และจักถูกเขานำไปทิ้ง ที่ป่าช้าชื่อวีรณธรรมภกะ และเมื่อเธอประสงค์อยู่ พึงเข้าไปถามโกรักขติยาอเจลกะว่า ดูก่อนโกรักขติยะผู้มีอายุ ท่านย่อมทราบคติของตนหรือ ข้อที่โกรักขติยะอเจลกะ พึงตอบเธอว่า ดูก่อนสุนัขตะผู้มีอายุ ข้าพเจ้าทราบคติของตนอยู่ คือข้าพเจ้าไปเกิดในเหล่าอสูรชื่อกาลกันชิกา ซึ่งเลวกว่าอสุรกายทั้งปวงดังนี้ เป็นฐานะที่มีได้ ครั้งนั้น โอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนัขตะได้เข้าไปหาโกรักขติยาอเจลกะ แล้วจึงบอกว่า ดูก่อนโกรักขติยะผู้มีอายุ ท่านถูกพระสมณะโคดมทรงพยากรณ์ว่า อีกเจ็ดวัน โกรักขติยาอเจลกะจักตายด้วยโรคอลสกะ แล้วจักบังเกิดในเหล่าอสูรชื่อกาละกันชิกา ซึ่งเลวกว่าอสุรกายทั้งปวง และจักถูกเขานำไปทิ้งที่ป่าช้าชื่อวีรณธรรมภกะ ฉะนั้นท่านจงกินอาหารและดื่มน้ำแต่พอสมควร จงให้คำพูดของพระสมณะโคดมเป็นผิด ครั้งนั้น โอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนัขตะได้นับวันตั้งแต่วันที่หนึ่ง ที่สอง ตลอดไปจนครบเจ็ดวัน เพราะเขาไม่เชื่อต่อพระตถาคต ครั้งนั้นโกรักขติยาอเจลกะได้ตายด้วยโรคอลสกะในวันที่เจ็ดแล้วได้ไปบังเกิดในเหล่าอสูรชื่อกาละกันชิกา ซึ่งเลวกว่าอสุรกายทั้งปวง และถูกเขานำไปทิ้งไว้ที่ป่าช้าชื่อวีรณธรรมภกะ โอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนัขตะได้ทราบข่าวว่า โกรักขติยาอเจลกะ ได้ตายด้วยโรคอลสกะ ได้ถูกเขานำไปทิ้งไว้ที่ป่าช้าชื่อวีรณธรรมภกะ ครั้นแล้วจึงเข้าไปหาศพโกรักขติยาอเจลกะที่ป่าช้าชื่อ
วีรณธรรมภกะ แล้วจึงเอามือตบซากศพเขาถึงสามครั้ง แล้วถามว่า ดูก่อนโกรักขติยะ ท่านทราบคติของตนหรือ ครั้งนั้นซากศพโกรักขติยะอเจลกะ ได้ลุกขึ้นยืนพลางเอามือลูบหลังตนเอง ตอบว่าดูก่อนสุนัขตะผู้มีอายุ ข้าพเจ้าทราบคติของตนอยู่ คือข้าพเจ้าไปบังเกิดในเหล่าอสูรชื่อกาลกันชิกา ซึ่งเลวกว่าอสุรกายทั้งปวงดังนี้ แล้วล้มลงนอนหงายอยู่ณที่นั้นเอง ดูก่อนภัคควะ ครั้งนั้น โอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนัขตะได้เข้ามาหาเราถึงที่อยู่ ถวายอภิวาท แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เราได้กล่าวกะเขาผู้นั่งเรียบร้อยแล้วว่า สุนัขตะ เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน
วิบากนั้นได้มีแล้วเหมือนดังที่เราได้พยากรณ์โกรักขัตติยะอเจลกะไว้แก่เธอมิใช่โดยประการอื่นข้าแต่พระองค์ผู้เจริญวิบากนั้นได้มีแล้วเหมือนดังที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงพยากรณ์โกรักขัตติยะอเจลกะไว้แก่ข้าพระองค์มิใช่โดยประการอื่นดูก่อนสุนักขตะเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนเมื่อเป็นเช่นนี้อิทธิปาฏิหาริย์ที่เป็นธรรมยอดเยี่ยมของมนุษย์ชื่อว่าเป็นคุณอันเราได้แสดงไว้แล้วหรือไม่ได้แสดงไว้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเป็นอันทรงแสดงไว้แล้วแน่นอนมิใช่ไม่ได้ทรงแสดงไว้ดูก่อนโมฆะบุรุษแม้เมื่อเป็นเช่นนี้เธอยังจะกล่าวกะเราผู้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ที่เป็นธรรมยอดเยี่ยมของมนุษย์อย่างนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคมิได้ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ที่เป็นธรรมยอดเยี่ยมของมนุษย์แก่ข้าพระองค์ดังนี้ดูก่อนโมฆะบุรุษเธอจงเห็นว่าข้อนี้เป็นความผิดของเธอเท่านั้น
ดูก่อนภัคควะ โอรสเจ้าลิจฉวีชื่อว่าสุนัขตะถูกเรากล่าวอยู่อย่างนี้ ได้หนีไปจากพระธรรมวินัยนี้ เหมือนสัตว์ผู้ควรเกิดในอบาย เหมือนสัตว์ผู้ควรเกิดในนรกฉะนั้น ดูก่อนภัคควะ สมัยหนึ่งเราอยู่ที่กูตาคารศาลาในป่ามหาวันเขตเมืองเวสาลีสมัยนั้น อเจลกะคนหนึ่งชื่อกราระมัชกะอาศัยอยู่ที่วัดชีคามเขตเมืองเวสาลีเป็นผู้เลิศด้วยลาภและยศเขาได้ยึดถือสมาทานข้อวัดทั้งเจ็ดคือ หนึ่ง เราพึงเปลือยกาย ไม่นุ่งห่มผ้าตลอดชีวิต สอง เราพึงประพฤติพรหมจรรย์ไม่เสพเมถุนธรรมตลอดชีวิต สาม เราพึงเลี้ยงชีวิตด้วยการดื่มสุราและกินเนื้อสัตว์ไม่กินข้าวและขนมตลอดชีวิต สี่ เราพึงไม่ล่วงเกินอุเทนเจดีย์ซึ่งอยู่ทิศบุรพาแห่งเมืองเวสาลี ห้า เราพึงไม่ล่วงเกินโคตมะเจดีย์ซึ่งอยู่ทิศทักษิณแห่งเมืองเวสาลี หก เราพึงไม่ล่วงเกินสัตตัมพะเจดีย์ซึ่งอยู่ที่ทิศประจิมแห่งเมืองเวสาลี เจ็ด เราพึงไม่ล่วงเกินพหุปุตตกะเจดีย์ซึ่งอยู่ทิศอุดรแห่งเมืองเวสาลีเพราะการสมาทานข้อวัดทั้งเจ็ดนี้เขาจึงเป็นผู้เลิศด้วยลาภและยศอยู่ที่วัดชีคามครั้งนั้นโอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนัขตะได้เข้าไปหาอเจลกะชื่อกราระมัชกะแล้วถามปัญหากะเขา เขาไม่สามารถแก้ปัญหาของโอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนัขตะให้ถูกต้องได้จึงแสดงความโกรธโทสะและความโทมนัสให้ปรากฏครั้งนั้นโอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนัขตะได้คิดว่าตนได้รุกรานสมณะผู้เป็นพระอรหันต์ที่ดีข้อนั้นอย่าได้มีแก่เราเพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลและเพื่อทุกข์สิ้นกาลนานครั้งนั้น
โอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนัขตะ ได้เข้ามาหาเราถวายอภิวาท แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เราได้กล่าวกะเขาผู้นั่งเรียบร้อยแล้วว่า ดูก่อนโมฆบุรุษ แม้คนเช่นเธอ ก็ยังจักปฏิญาณตนเป็นศากยบุตรอยู่หรือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ไฉนพระผู้มีพระภาคจึงตรัสกะข้าพระองค์อย่างนี้ว่า ดูก่อนโมฆบุรุษ แม้คนเช่นเธอก็ยังจักปฏิญาณตนเป็นศากยบุตรอยู่หรือ ดูก่อนสุนัขตะ เธอได้เข้าไปหาอเจลกะชื่อกราระมัชกะแล้วถามปัญหากะเขา เขาไม่สามารถแก้ปัญหาของเธอให้ถูกต้องได้จึงได้แสดงความโกรธโทสะและความโทมนัสให้ปรากฏเธอจึงได้คิดว่าตนได้รุกรานสมณะผู้เป็นพระอรหันต์ที่ดี ข้อนั้นอย่าได้มีแก่เรา เพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล และเพื่อทุกข์สิ้นกาลนาน ดังนี้มิใช่หรือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็เมื่อเป็นเช่นนี้ พระผู้มีพระภาคก็ยังทรงหวงพระอรหันต์อยู่หรือ ดูก่อนโมฆบุรุษเราไม่ได้หวงพระอรหันต์แต่ว่าเธอได้เกิดทิฏฐิลามกเธอจงละมันเสีย ทิฏฐิอันลามกนี้อย่าได้เกิดแก่เธอเพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล และเพื่อทุกข์สิ้นกาลนานอันหนึ่งเธอย่อมเข้าใจอเจลกะชื่อกราระมัชกะว่าเป็นสมณะผู้เป็นพระอรหันต์ที่ดีผู้หนึ่งต่อไปไม่นานเขาจะกลับนุ่งห่มผ้ามีภรรยากินข้าวและขนมล่วงเกินเจดีย์ที่มีอยู่ในเมืองเวสาลีทั้งหมดกลายเป็นคนเสื่อมยศแล้วตายไปดูก่อนภัคควะต่อมาไม่นานอเจลกะชื่อกราระมัชกะก็กลับนุ่งห่มผ้ามีภรรยากินข้าวและขนมล่วงเกินเจดีย์ที่มีอยู่ในเมืองเวสาลีทั้งหมดกลายเป็นคนเสื่อมยศแล้วตายไป โอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนัขตะ ได้ทราบข่าวว่าอเจลกะชื่อกลารมัชกะกลับนุ่งห่มผ้ามีภรรยากินข้าวและขนมล่วงเกินเจดีย์ที่มีอยู่ในเมืองเวสาลีทั้งหมด กลายเป็นคนเสื่อมยศแล้วตายไป จึงได้เข้ามาหาเราถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เราจึงกล่าวกะเขาผู้นั่งเรียบร้อยแล้วว่า สุนัขตะเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนวิบากนั้นได้มีแล้วเหมือนดังที่เราได้พยากรณ์อเจลกะชื่อกลารมัชกะไว้แก่เธอมิใช่โดยประการอื่น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญวิบากนั้นได้มีแล้วเหมือนดังที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงพยากรณ์อเจลกะชื่อกลารมัชกะไว้แก่ข้าพระองค์มิใช่โดยประการอื่นดูก่อนสุนัขตะเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนเมื่อเป็นเช่นนี้อิทธิปาฏิหาริย์ที่เป็นธรรมยอดเยี่ยมของมนุษย์ชื่อว่าเป็นคุณอันเราได้แสดงไว้แล้วหรือมิใช่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เป็นอันทรงแสดงแล้วแน่นอน มิใช่ไม่ทรงแสดง ดูก่อนโมฆบุรุษ แม้เมื่อเป็นเช่นนี้ เธอยังจะกล่าวกะเราผู้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ที่เป็นธรรมยอดเยี่ยมของมนุษย์อย่างนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาค มิได้ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ที่เป็นธรรมยอดเยี่ยมของมนุษย์ แก่ข้าพระองค์ ดังนี้ ดูก่อนโมฆบุรุษ เธอจงเห็นว่า ข้อนี้เป็นความผิดของเธอเท่านั้น ดูก่อนภัคควะ โอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนักขตะ ถูกเรากล่าวอยู่อย่างนี้ ได้หนีไปจากพระธรรมวินัยนี้ เหมือนสัตว์ผู้ควรเกิดในอบาย เหมือนสัตว์ผู้ควรเกิดในนรก ฉะนั้น